ไปดูกันต่อเลยครับ
เอาสิเอาหน้าตาเงี้ยใครกล้าจับก็เอาไปเลย
น้องเซฟอยากได้ตุ๊กแก
ปากดีเมื่อกี้ยังหลบอยู่เลย เอาแล้วเอาที่นั่นลายพร้อยมาเลยจะบ้าไอ้เย้ยโอ้ยโอ้ยแม่ไม่ว่าระวังน่ากลัวพิสดารเองจะเอาตุ๊กแกไปเลี้ยงไง
ถ้าไม่ได้ก็ให้น้องเซฟถ้าไม่ได้ก็ให้น้องเซฟ
โอ้โหตาตีพูดอะไรออกมา นั่นมีเทคนิคเอาแขนเสื้อปิดแน่จริงปิดทำไมเล่า แต่แจ๋วว่ะเออเว้ยอยู่งี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเราเฮ้ยตรงไหนวะ นั่นนอนสนิ่งเลย แต่ตุ๊กแกไม่ใช่หมาใช่แมวจะเลี้ยงยังไง ไม่ใช่คนหมู่บ้านเนี่ยเลี้ยงไม่ได้หรอก
ตุ๊กแกเหมือนคางคก นุ่ม นุ่ม
นุ่มด้วยพูดซะน่ารักเลยประหลาดกว่าอีกจับมือเปล่าๆเลยให้ไม่อ้วน เฮ้ยยังไงก็ตุ๊กแกนะพูดกับมันรู้เรื่องที่ไหนล่ะ ว้ายไม่ต้องมามองหน้าฉันเลยหันไปไม่เอาฉันไม่เลี้ยงฉันเลี้ยงหมาเลี้ยงนกหงส์หยกแล้วโอ้ยขอโทษครับพี่เด็กเขาชอบอ่ะไปเล่นกับเขานั่นไปเลยไปเฮ้ยพี่จิ้มก็พูดไม่คิดหนูก็กลัว
ได้ไหมได้ไหม
นั่นมีท้ามีท้าตาตีว้ายฉันไม่เกี่ยวนะให้ก็ดูเฉยๆรู้แล้วมันจะดิ้นมาหาฉันด้วย
มันดิ้น
จับรูปด้วยโอ้ยน่ารักรูปเป็นแมวเลยเออ
เราเก่งกว่า
เออใช่เขาเก่งกว่าเขาจับมือเปล่าเลย อะไรตาตีจะทำอะไร โอ้เลยโอ้ยหยองว่ะแต่ตุ๊กแกที่เนี่ยรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้ประหลาดไปจากตุ๊กแกนะแต่นอนนิ่งให้จับให้ลูบประหลาดเกินหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงได้จริงๆเลี้ยงแบบติดตามตัวด้วยนะไม่ได้เลี้ยงแบบกรงนะหรือยังไงเนี่ยโอ้ยงงว่ะ
อยากได้เหมือนกันเลยจักรจี
ไหนเนี่ยอยากได้ทำไม ใครเจอมีแต่ไล่ตัวเนี้ยแต่หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านเดียวในโลกแล้วมั้งเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานเลยเนี่ยเอ้าน่ารักนักไม่หอมซะเลยล่ะ
แก้มมันเล็กขนาดนี้จะหอมยังไงอ่ะแก้มมันเล็กขนาดนี้จะหอมยังไงอ่ะ
อุ้ยมีเหตุผลไม่ต้องไปหอมแก้มเซย่านุ่นใหญ่หน่อยจะหอมทำไมล่ะตุ๊กแกตัวเล็กนี่ฉันล้อเล่น หอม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 เฮ้ยว้ายไม่หยีไม่ประหลาดจริงโอ้ยหอมตุ๊กแกก็เอาเฮ้ย
เราใช้นิ้วหอมเราใช้นิ้วหอม
ทะล่อนแล้วไม่กล้าก็ว่ามาจะมาทำให้นิ้วหอมแต่นี่แล้วพอเขาเห็นเด็กที่หอมตุ๊กแกกันชาวหมู่บ้านก็ชอบอกชอบใจกันยกใหญ่ เอามาอีกตัวไหนลองจับทีนี้วะ ใหญ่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 กว่าเก่าอีกขาวจุดๆมาเลยเฮ้ยเฮ้ยลูกตะเข้เลยนะนั่น หลุดมือจับดีๆโอ้ยว่องไวอะไรปานนี้มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยกลัวนะเว้ย ชอบซะงั้นทำไม่คิดแม่คนมันน่ารักยังไงเนี่ยตตีว่าไงลองบ้างไหม
รูปยังไงอ่ะเฮ้ย
ว้ายตกใจตกใจ นี่ก็ชอบจริงผู้หญิงอะไรวะ โอ้ยหลบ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 เฮ้ยตาตีอย่าตกใจบ่อยสิฉันก็กลัวเหมือนกัน เอาเข้าไปสนิทไปใหญ่แล้ว ถึงกับอุ้มอะไม่อ้วนประหลาดชอบอะไรแปลกๆงี้เนี่ยจับไม่หยุดแล้ว
เหมือนพี่จิ้มเลย เหมือนพี่จิ้มเลย
โอ้ยไม่ต้องมาเหมือนฉันเลยฉันผิวดีกว่าเยอะเฮ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ตุ๊กแกหยีวะนะเซฟนะ คุณแม่คุณจ๋ามันน่าจูบยังไงเนี่ยแล้วถ้าทางเซย่าเขาจะชอบของเขาจริงๆซะด้วยพูดยังไม่ทันขาดคำแต่เซฟ จะเอาบ้างจะไหวเหรอนายน่ะ
เฮ้ยนิ่มจะตายเลย
โอ้ยเฮ้ยหรือมันเป็นตัวปลอมไม่นะ มันยังวิ่งอยู่เลยอะเมื่อกี้อะตกลงใครประหลาดเนี่ยเด็กผมหรือหมู่บ้านตุ๊กแกโอ้ยจ้องหน้าอีกแล้ววะเฮ้ย
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย กูลิโก เนสกาแฟ3 in 1